โอ้ งัดเลยนะดอกนี่หินอีก
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
โอ้
I'm getting stronger,
น้ำไหล พุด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 เลยบัว
step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
เป็นตาน้ำเลย เนาะ โอ้
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
โอ้
I've been all around the globe trying to protect your soul.
โอ้ แรงเลยฝั่งโน้นนะ แรงเลยครับ
We are heroes tonight.
โอ้ โอ้โหเลย
We will fly above the sky.
ปาด
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode.
สวัสดีครับผมนะครับก็เจอกันอีกแล้วเนาะนะครับกับต้าเมโคสเมือง Excavator นะครับก็พาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะนะครับเข้ามาดูนะครับรถ backhoe เนาะโกเบ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super เอ็ม นะครับกับทีมงานน้าอองเนาะนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นงานแปลกๆหน่อยนะครับ แปลกๆหน่อยเนาะงานคันรั่วนะครับงานซ่อมคันรั่วเนาะนี่ คันบ่อครับรั่วนะครับนี่โอ้ ก็อยู่กับทีมงานน้องเช่นเคยครับกับพี่เดียวซุ้มล้อเหล็กนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ โอ้ ดูจุดเลยครับนี่ ขุดมาเป็นน้ำเลยท่านผู้ชมโอ้ เล่นยากเลยวันนี้ โอ้ น้ำมาอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่ตรงรั่วนะครับนี่ ผมก็ไม่รู้นะว่ารั่วจากสาเหตุอะไรนะครับ แต่แต่ว่าแก้แบบโหดนะแก้แบบมีน้ำเลยนะครับ นี่ อ่าก็บ่อนี้ก็ปูพีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับก็ทำการ แก้นะครับฉีกปาดนะครับนี่ครับรอยพีปาดออกเพื่อเข้ามาแก้นะครับ อืม น้ำก็ยังกุดอยู่เนาะ โอ้ ไม่รู้จะอยู่ไหมนะครับรอติดตามผลกันนะรอติดตามกันนะครับ ผมก็รู้ไม่เยอะนะครับเรื่อง งานแก้เนาะก็มาดูกันนะครับเนี่ยรอยรั่วครับ น้ำ วันเดียวรั่วไป รั่วไปเกือบครึ่งนะครับท่านผู้ชม งานด่วนนะครับก็ต้องเข้ามาเลยนะครับทำงานฝั่งนู้นยังไม่เสร็จทีเนาะ นะครับงานบ่อนี่ก็จะปล่อยกุ้งนะครับ แก้ มาดูงานแก้กันเนาะนะครับ แก้แบบดิบๆนะครับ เขาเรียก เอาดูกันครับท่านผู้ชมว่าพี่เดียวแกจะทำยังไงเนาะนะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ แต่รู้สึกว่าน้ำรั่วเยอะเลยนะครับพอมาถึงจุดนี้จะเริ่มเห็นน้ำแล้วครับเนี่ย โอ้ น้ำออกเยอะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะสูบสูบทิ้งเนี่ย ขนาดว่าบดอัดแบบ สามครั้งนะครับบดอัดเนี่ยนะครับพี่เดียวว่าดินมันแห้งเนาะ ดินแห้งเกินนะครับมันเป็นแผ่น ดูกันครับกับพี่เดียว แกจะแก้ยังไงนะครับเมื่อเช้านี้ก็น้องอองเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็งานเร่งด่วนนะครับก็ทำการกรีด พี อี เลยนะครับ รอบนี้ต้องเอาให้ชัวร์ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ แต่ก็ว่างานหินพอสมควรนะเพราะว่า น้ำฝั่งนี้ก็ยังเต็มอยู่นะครับ เมื่อวานในน้ำลดไปแล้วนะครับสูบเข้ามาใหม่อีกนะครับโอ้โห พอได้ปวดหัวนะครับนี่ แต่ทำยังไงได้ครับ นี่แหละครับประสบการณ์นะครับ ก็ต้อง ก็ต้องแก้ไขครับนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าการแก้จะแก้ยังไงเนาะมาติดตามชมกันเนาะนะครับว่าพี่เดี่ยวแกจะแก้ยังไงนะครับ มาลุ้นช่วยกันครับท่านผู้ชม เสียวด้วยเสียวตูดด้วยไอ้เหล็กนะครับ ลมก็แรงแรง เมื่อเช้าก็ลงฝั่งนู้นนะครับไล่ไม้เรื่อยไล่เก็บไม้เรื่อยเนาะ ไล่บดอัดไม้เรื่อยนะครับตัก ตักไล่ตักไล่ นะครับ โอ้เนี่ยครับเนี่ยมาแล้วผู้คุมงานเนี่ยมาแล้วเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อน โอ้โห อยู่อยู่อยู่ ครับ นี่ครับ ตกใจแล้วครับ ผู้จัดการมาหาเมื่อกี้นี่ เอาดูกันครับท่านผู้ชม แต่ว่าตรงนี้น่าจะหนักกว่าเพื่อนนะครับตรงนี้หนักกว่าเพื่อนแล้วนะครับนี่น้ำไหลไม่หยุดเลย แก้แบบโหดแก้แบบมีน้ำโอ้ย ทำไงได้ครับท่านผู้ชมนะครับน้ำเข้าไปแล้วสูบออกก็ไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องแก้แบบนี้นะ ก็เตรียมจะปล่อยกุ้งแล้วนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะหนักกว่าเพื่อนแล้วนะครับ ขนาดคิดว่าคันมันยาวมันห่างกันตั้งหกเมตรนะครับท่านผู้ชม น้ำก็ยังไปเนาะ นะครับแต่ว่าพี่เดียวแกก็บอกแล้วครับว่าคันมันแห้งนะครับ แห้งเกินนะครับตอนตักนี่ นี่ ย้ำเป็นจุดครับ อ๋อ เดี๋ยวดูแลสเต็ปนะครับพี่เดียวแกจะไล่บทแต่ละฝั่งแต่ไล่มาทีละอันทีละอันเนาะ นี่นี่แกไล่มาแล้วครับอ๋อแล้วอย่าเป็นจุดเป็นจุดมานะครับ งานประสบการณ์ครับมาดูกันเนาะนะครับว่าจะอยู่ไหม โอ้ ขุดปั๊บเห็นน้ำเลยท่านผู้ชม โอ้ งัดเลยดอกเนี่ยหินอีก โอ้ โอ้ น้ำไหลพุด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 เลยบัว ผมเป็นตาน้ำเลยเนาะ โอ้ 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 แรงเลยฝั่งโน้นนะ แรงเลยครับ โอ้ โอ้โอ้ดูเลย ปาด ว้าว โอ้ ยุบนะ ยุบครับยุบ โอ้น่วมนะโน่นแท็กดูแท็ก <laughs>
เปิดเพลงเลยเหรอ
เปิดโพรงอัดเลยเนี่ยน่าจะรวดเนี่ยตรงนี้พี่ลง
เออต้องต้อง
ครับ น้ำก็เก่งเนาะ ขนาดคันตั้งยาวมันยังหาที่มุดมุดมาได้อีก
มันซึมมันที่
แต่ยังว่าเนาะดินมันเป็นดินดินเรามันเป็นดินอะไรนั่นนะดินเป็นก้อนเป็นผงนะ
แห้ง
เป็นเป็นก้อนเป็นก้อนมันไม่เป็นดินดินแบบดินเหนียวแบบนั้นนะ
ดูรั่วก็นั่นแบบนี้ ทีมันนั่นตรงนั้นเลยมันก็ลามมา
อ่ามันก็จะไปตามตามท่อไงพี่ลงตามท่อไปเรื่อยนะ
น่าน่าจะเรื่องแบบนี้
ครับ
ถ้าตรงนี้อยู่แบบนี้น่าจะ ระหว่างชั้น ดูรู้เลยระหว่างชั้น
รอยต่อแผ่นนะ อันนี้ชั้นแรกไง โอ้แสดงว่าตรงนี้เปียกเยอะเลยเนี่ยท่วมเลยฝั่งเนี้ย โอ้ แท็กก็จมแล้วนะ โอ้ ฮะ ไหนครับพี่ ถ้าถ้าถ้าแบบนี้อยู่แน่นอนเพราะดินเปียกแล้ว อ่า โอ้สองร้อยนะเอาสองร้อยเข้าเลยนะ ฟาร์มหนึ่งนะเอาตัวสองร้อยซูมิโตโม่เข้าเลยนะ
กี่ตัว
เออไม่ใช่ของไอ้
กี่คน
นี่ตัวซูมิโตโม่ของตัวใหม่เลยของไอ้ท่าเกตนะ
อะไรอ่ะ
ของ
อะไรวะ
หมอจารีนะ โอ
มี backhoe กันเนอะ
้ มีแหละ หมอจารีตัวสองร้อยรุ่นใหม่นุ่นตัวใหญ่เลยนะซูมิโตโม่เอฟหกนะ
แกซื้อแก แกซื้อใครครับอ่ะแกแกเพิ่งซื้อเหรอ
เอาเลยครับ
แกมีมานานยังไง
ซื้อน่าจะเข้าปีแล้วมั้ง คันที่พี่อ้นบอกนะ
เยอะมันเยอะ
รู้ไหมใครขับ
ว่า
ฮะ เอเล่บอกว่าพี่กิต
อ่า
พูดเล่น ไม่รู้พี่กิตจริงไหม แต่ว่าคันน่ะคันใหญ่พี่ลง คันใหญ่เข้าไม่ได้เขาก็บอกว่าเขาเสียวจม
งานบอกเลยว่าไม่งาน
เอา
งานพาวันนี้
อ่ะ สองร้อยเข้าไป
ที่แกบอกว่าเนี่ยพอดี
ครับ
งานพาม แต่ว่าตักดิน
เห็น
รอบคลองรอบสาตักดินใส่น้ำ
เห็นว่าเจ้าของอ่ะ แกยังบอกว่าเสียวจมอ่ะไม่กล้าเอาเข้าไปอ่ะ โอ้ วันนี้ก็ไปเจอซูมิโตโม่มานะครับโอ้ เอฟ หก นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนาะ อ่ะมาดูกันครับเดี๋ยวตามพี่ลงไปนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ส่วนของเราเราก็มาดูนะครับ ลุยไปด้วยกันกับพี่ลงวันนี้โอ้ เนี่ยสภาพรั่วมาเป็นแนวเลยเนาะ โอ้ โอ้ลมก็แรงครับ โอ้ย เรียบร้อยแล้ว โอ้ งานวันนี้งานหินงานยากเลยนะครับเอาเอาใจช่วยลุ้นกันครับกับเจ้าไข่เขียวนะครับจะทำภารกิจสำเร็จไหม นะครับวันนี้ พี่ลงก็เดินดูแล้วผู้จัดการผมผู้จัดการผมเมื่อกี้มาแล้ว ผมผมตกใจหมดเลยนึกว่าใครเมื่อกี้เนี่ยไอ้ยะ ไม่ได้ครับขึ้นไปบนดีกว่าท่านผู้ชมไม่ไป ผมไม่ได้เอารองเท้าบูทมาด้วย โอ้ เดี๋ยวเปิดด้วยเนี่ยเปิดตรงนี้อีก วันนี้ซวยซวยหมดครับ TikTok ก็โดนแบน โดนไอ้ ละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดไอ้ไอ้ชุมชนนะครับโอ้งานเข้าหยุดเล่น TikTok วันสามวันครับ โพสไม่ได้ครับท่านผู้ชมเอาไก่ตีลง ซวยเลยนะครับ เป็นการทารุณกรรมสัตว์ไอ้ยา งานเข้าเลย โอ้ฝุ่นก็เยอะครับท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวค่อยดูต่อนะครับเป็นคลิปเป็นคลิปเนาะเดี๋ยวยาวไปเดี๋ยวน่าเบื่อนะครับ ก็รอดูคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเท่านี้เนาะนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวดูกันต่อคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ